เมื่อกี้มันมีไอ้นั่นเข้ามา
เพราะว่ามันจะกว้างไปเรื่อยๆ นั่นไง ก็จะมีหลายอย่างกล้วยเกล้วยก็มี ช่วงเนี้ยฝนตกชุก หญ้าก็จะสวยงามเลย
แต่ทางก็ไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อนะ
มันจะเป็นทางดีทางเรียบเนี่ย
เป็นทางเรียบเดินไปได้ง่ายนะคะ
พื้นก็ไม่ได้เป็น
แค่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน มันก็เลยมีหญ้าขึ้นสูงหน่อย แต่เป็นหน้าแล้งก็เดินได้เลยสบาย
แล้วก็จะกว้างเขตก็จะอยู่ตรงนี้ มีหลักเขต
นะคะ เข้าไปกี่เมตรนะ
เป็นร้อยครับ
อะไรอะ เดินเมื่อย
เดินเข้ามาเรื่อยๆเลย ตรงนี้กว่า เดินเข้ามาเลยครับ
ลมลื่นยิ่งใกล้แม่น้ำยิ่งเย็น โอ้ย เดินหอบอ่ะเนี่ย <laughs> มีกล้วย มีมะม่วง โอ้ยมะม่วงอะไรอะ
ดีครับเพราะยังมีอยู่
มีกล้วยมีมะม่วงมีขนุน โอ้ย
ข้างในก็ร่มรื่นเลย
นี่นะครับต้นมะม่วง ต้นเตี้ยๆหลายต้นอยู่ เกินห้าต้น เป็นสิบต้น โอ้ยกว่าจะมาถึงแม่น้ำหอบอันเนี้ย แต่ตอนนี้มันจะลงไปไม่ได้เพราะว่า
เขตมันจะสุดอยู่แค่นี้ สุดอยู่แค่นี้
เขตคือแค่นี้
ที่เหลือนู่น
แค่ตรงนี้
ก็จะเป็นที่งอก
แล้วก็ตรงนู้น
ยันนู่น
อืม แล้วก็ไกลอยู่ ปกติจะเดินไปเห็นแม่น้ำได้เลยนะ แต่ช่วงนี้มัน ต้นไม้เยอะไปหน่อย หน้าฝน อืม ไม่เห็นแม่น้ำเลย